เฮ้ยแกแกแกปีสี่แล้วอะบรรยากาศที่นี่คือดีมากจริง
เออ
เราไปถ่ายรูปที่ไหนกันดีอะ
เอ็ม เอส ไหมอะแกบรรยากาศก็ดีแถมยังได้ฟังเพลงกับหมีดุริยางค์ด้วยอะ
เออเก๋มากเลิศมากแกดีดีดีไปกันไป เฮ้ย ต้นไม้เยอะมากเลยแก เฮ้ยคือเมื่อกี้ไป เอ็ม เอส มาแล้วใช่ไหมแล้วอีกที่ไปที่ไหนดีอะแก
ไปเรือนไทยริมน้ำไหมแกใกล้ๆ เอ็ม เอส อะ
เฮ้ยแต่มันน่ากลัวนะที่นั่นมันมีตำนานนะ
ที่เขาบอกว่ามีเสาตกน้ำมันกับผีผู้หญิงอะเหรอ
เฮ้ย
โอ้ยพวกแกนั่นมันก็แค่เรื่องเล่าเองอีกอย่างแล้วก็ไปถ่ายตรงข้างล่างสิ
อ๋อเออจริงๆมันก็ดีนะจริงๆมันก็สวยดีนะแกไป
ไปไปกันเถอะ
สวย ไปไป
ไปสิทธาคารกันไหมที่นั่นเป็นที่ปฐมนิเทศและรับปริญญาของเราเลยนะ
อ๋อเออเออก็ดีเหมือนกันนะแกแต่ว่ามีใครรู้ไหมว่าสิทธาคารแปลว่าอะไรอ่ะ
นี่ฉันรู้ก็แปลว่าอาคารแห่งความสำเร็จไงแก
อ๋อ
อ๋อ
เบิ่งหยังก็ดีแล้ววะ เบิ่งแต่ท้องฟ้าสิไปเห็นหยัง
มามาพวกแกอีกที่เดียวเสนอมา
เอ้ยฉันว่า เอ็ม ยู Lake ไหมแกคือแบบถ้าถ่ายตอนเย็นๆนะโรแมนติกเวอร์คือแบบถ้าไปกับแฟนคือดีมากแต่เสียใจอะไม่มีแฟน
เอ้าก็แกเป็นนกไง
ไปต้องชมก็ได้ไหม
พอเหอะพอเหอะแกปะไปเอ็มยูเลกันเถอะ
เออไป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 
ไป
แต่ทำไมแกไม่ปั่นอ่ะ
เอ้าจะให้คนน้ำหนักห้าสิบห้าปั่นคนน้ำหนักหกสิบได้ไงล่ะ
รำคาญ